ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม BrightRider นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาลุ้นกาชาการ์ดกันนั่นเองนะครับผมกับขนมBIGGAนั่นเองนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยไม่ได้จ่ายผมนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยอยากจะมารีวิวตัวการ์ดนะเพราะว่าผมค่อนข้างชอบเนื้องานเขาพอสมควรเลยนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะจะมาเปิดกาชาการ์ดกับตัวของขนมBIGGAให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับผมก็หนึ่งห่อเนี่ยเขาจะแถมมาด้วยกันทั้งหมดสองใบนั่นเองนะครับผมในส่วนของการ์ดนะก็นี่นะฮะตามด้านล่างที่เขาได้เขียนไว้นะครับผมฟรีนะครับผมการ์ดพลังต่อสู้ของอุลตร้าแมนทริกเกอร์นั่นเองนะครับผมก็ผมเนี่ยที่ชื่นชอบทริกเกอร์อยู่แล้วเนี่ยจะพลาดได้ไงนะครับผมแล้วก็มันค่อนข้างที่จะเป็นกระแสแล้วก็นิยมอยู่พอสมควรนะในช่วงนี้นะครับผมเพราะว่าไอตัวขนมเนี่ยมันออกมาได้ไม่นานมากเท่าไหร่นะครับผมรู้สึกว่าเพิ่งออกเมื่ออาทิตย์ก่อนเองมั้งนะครับผมประมาณนี้นะฮะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยอันนี้ผมแกะการ์ดออกไปแล้วแหละนะครับแต่ว่าเขาจะมีนะครับผมบอกว่าไอตัวการ์ดเนี่ยสามารถเอามาต่อสู้อะไรกันได้ทำนองนี้นะครับแล้วก็จะมีให้สะสมเนี่ยเจ็ดสิบสามแบบด้วยกันนะครับผมทั้งหมดนะก็จะเป็นในส่วนของ volume หนึ่งนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมี volume สองหรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามันก็ขาดบางร่างไปนะสำหรับตัวของทริกเกอร์นะครับผมอ่ะแล้วก็ในส่วนของการ์ดเนี่ยจะมีแบ่งนะครับผมความ rare ของตัวการ์ดด้วยจะมีเป็นการ์ดธรรมดานะหกสิบสองแบบแล้วก็การ์ดพิเศษแบบเงินเนี่ยสิบแบบนะครับแล้วก็การ์ดพิเศษแบบทองนะครับผมหนึ่งแบบนะครับผมก็ไอสีทองเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับผมประมาณนี้นะฮะอ่ะก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดด้วยกันทั้งหมดไม่เยอะมากนะครับผมสามห่อเท่านั้นเองนะครับนี่ นี่นะครับผมก็สามห่อนะครับผมหกใบนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเปิดกันนะครับผมอ่ะก็ก่อนที่จะไปเปิดนะครับอันนี้ผมมาให้ดูตัวเนื้องานของมันก่อนละกันนะเพราะว่าผมครบทุกแบบแล้วนะครับหมายถึงว่าไอความแรของตัวการ์ดเนี่ยผมมีแบบทุกแบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบธรรมดาแบบไอตัวสีเงินแล้วก็แบบทองนะครับผมไม่ได้มีครบเจ็ดสิบสามแบบนะอันนี้ต้องบอกไปก่อนนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการ์ด เอส อาร์ นะครับผมเป็นการ์ดสีทองนั่นเองนะเห็นไหม ผมค่อนข้างชอบเนื้องานเขามากเลยนะมันจะมีความวิบวับแล้วก็ผิวเนี่ยมันจะสักๆหน่อยนะครับผมคล้ายๆกับแบบเป็นแบบเนื้อฟอยล์อะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ texture ของเขาเนี่ยจะมีการแบบเป็นนูนๆนะครับผมเป็นแบบร่องเป็นลายลวดลายของตัวการ์ดด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ด้านหลังถ้าเป็นการ์ดทองเนี่ยด้านหลังเขาจะสีทองมาเลยนะครับผมก็ค่อนข้างดีนะฮะนี่นะผมก็ได้มาสามใบแล้วนะการ์ดทองเสียดายนะมันมีแบบเดียวนะน่าจะมีสักประมาณ สามสี่ แบบน่าจะกำลังดีนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นการ์ดแบบสีเงินนะครับก็จะเป็นในรูปแบบฟอยล์เหมือนกันนะครับผมแต่จะเป็นสีเงินนะครับจะต่างกันกับตัวแบบตัวของการ์ด เอส อาร์ นะครับอันนี้ก็จะเป็นการ์ด เอส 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 เนาะนี่นะครับผมนี่ นี่นะฮะแล้วก็ drop ลงมาหน่อยจะเป็นการ์ด เอส เอส นะครับผมก็ไอหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับพวกการ์ดเลเซอร์อะไรประมาณนี้นะมันจะมีความแบบวิบวับอยู่หน่อยนะครับผมแบบเป็นสีรุ้งๆหน่อยนะครับประมาณนี้นะฮะ นี่เห็นไหมผมก็เปิดไปค่อนข้างหลายห่อแล้วแหละนะครับผมที่ผ่านมานะฮะอ่ะก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดนะครับผมหกใบนะครับอ่ะอันนี้พักไว้ก่อนนะฮะนี่เลยนะครับผมหกใบนะฮะมันก็จะติดๆกันหน่อยเนาะเพราะว่าสกอตเทปเขาค่อนข้างเหนียวเลยทีเดียวนะครับอันนี้ผมก็ตัดหัวอะไรเตรียมดึงออกมาเรียบร้อยแล้วแหละเพราะว่าซองเขาแกะค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะถ้าไม่ใช้พวกกรรไกรและพวกนี้นะครับผมมาเรามาเริ่มกันที่ใบแรกกันเลยดีกว่านะครับ ชึบ อ่าสีเงินเว้ย นี่นะฮะ มาเรามาดูกันใบแรกชึบ เฮ้ย อุลตร้าแมนแซดเดลต้าไรคอรู้สึกว่าผมจะมี ซ้ำหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะ ชึบ เฮ้ยคุณ ไม่ซ้ำว่ะคุณ ดูสิ ผมมีครบแล้วนะครับผมนี่นะไอการ์ดก่อนหน้านี้ที่ผมมีจะเป็นอันนี้นะครับผมถือไอตัวเบเรียลล็อกใช่ไหมไอที่มันเป็นดาบหน้าเบเรียลเนี่ยแล้วก็ไอที่ผมเปิดได้เมื่อกี้นะครับจะเป็นตัว Z Delta Light Core แบบยืนนิ่งๆนะครับผมก็ไอพวกที่มันเป็นการ์ดสีเงินเนี่ยมันจะมีสอง act นะในหนึ่งร่างนะครับผมก็เฮ้ยผมครบแล้วผมผม complete แล้วนะครับสำหรับร่างนี้นะครับผมเฮ้ยดีใจว่ะครบแล้วนะครับอ่ะผ่านไปสำหรับใบแรกเอาวางพักไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ มาใบที่สองนะครับเรา เอาด้านหลังนะจะได้ลุ้นๆหน่อย ชึบ เฮ้ยสีเงินเหมือนกันว่ะนะเรามาดูกันเลยดีกว่า ชึบ เฮ้ยคิวดรัมนะใช่ชื่อนี้หรือเปล่าคิวดรัมใช่ไหมถ้าเป็นตัวสีแดงนี่อะไรนะดากอนหรือเปล่าผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ผมชอบนะเออการ์ดสวยเลยเฮ้ยรู้สึกจะซ้ำหรือเปล่าวะดูก่อนนะ น่าจะซ้ำนะผมจำแอคได้ โอเคนะครับผมเกลือแดกไปหนึ่งใบนะครับซ้ำนะครับผมใบนี้นะฮะเฮ้ยแต่การ์ดมันสวยจริงนะเห็นไหมมันจะเป็นแบบ วิบวับอะแล้วก็จะมี ค่า stat นะครับผมค่าพลังเนาะแล้วก็จะมีการบอก rank ตรงนี้นะครับผมบอก rank ของตัวการนะอันนี้ก็จะเป็นแบบ rank A นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะมีเขียนว่า BIGGA นั่นเองนะครับผมเฮ้ยดูดีนะครับนี่เห็นไหมเทียบกัน กับไอใบที่มันเป็นแบบฟอยล์ ผมว่าสวยทั้งคู่เลยนะเออดูดีอ่ะเขาดูตั้งใจทำอ่ะผมว่าการ์ดของตัว BIGGA เนี่ยนะฮะอ่ะผ่านไปสองใบแล้วนะครับมาดูใบที่สามกันเลยดีกว่านะ อ่ะด้านหลังนะฮะ ชืบเฮ้ยสีเงินอีกแล้วว่ะ นะไม่เอาไม่เอาสีทองแล้วนะเออได้มาสามใบละอิ่มละ นะครับอ่ะสีเงินว่ะมาดูกันฟึบ หุย คาเมล่า โอ้ ได้มาสองตัวเลยถึงแม้ว่าใบนี้จะเกลือแต่ก็ได้มา จากสองในสามเลยนะเออขาดไอ้ดากอนใช่ไหม อีกตัวหนึ่งก็ครบละสามตัวนะครับเฮ้ยสวยอะตัวนี้ นะครับผมนี่นะคาเมล่านะครับ background เป็นสีเขียวเนาะเฮ้ยดูดี โอ้มันวิงวับมันสวยมากเลยอันนี้ก็จะเป็นการ rank สี่นะครับผม ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะเออ นี่นะฮะอ่ะ มาใบที่สี่นะครับ ชึบเฮ้ยสีเงินอีกแล้วอ่ะดีดีนะ ชึบ อ่าอุลตร้าแมนทริกเกอร์ multi-type นะครับผม rank S นั่นเองนะฮะ เฮ้ยดูดีนะผมผมมีเกือบครบทุก act แล้วมั้งไอที่มันเป็นการ์ดไอร่าง multi-type เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนี่นะครับผม หนึ่ง act นะครับ อ่ะสอง act สาม act นะครับผมนี่ไอ act นี้อิ่มบอกเลยสี่ใบนะครับ อิ่มๆเลยนะรู้สึกว่าจะมีครบแล้วมั้งนะเพราะว่ามันมีด้วยกันทั้งหมดสี่แบบใช่ไหมถ้าเป็นแบบการ์ดแบบเนี้ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ act หรือว่าสี่ pose นั่นเองนะครับเฮ้ยดีไม่ซ้ำเยี่ยม นะครับมาเรามา กันใบที่ห้านะครับผมชืบ เฮ้ย อุลตร้าแมนทริกเกอร์ power type ว่ะ อันนี้ก็จะเป็น rank เอส เอส นะครับผมเมื่อกี้ rank S ใช่ไหม เนี่ย rank S อันนี้ เอส เอส สูงมาหน่อยนะครับผมแต่ก็ลักษณะการ์ดเหมือนกันนะครับเป็นการ์ดเลเซอร์นะครับ เฮ้ยอันนี้สวยนะเห็นไหม โอ้ดูดีอ่ะเออ ของดีมันก็ต้องชมใช่ไหมเออมันการ์ดมันดีจริงนะครับผม นะใบสุดท้ายนะครับ ชึบเฮ้ย บ้านะเราได้ครบสามท้ายไปเลยเหรอเนี่ยดูสิ โอ้มี Sky Type multi-type power type ผมครบเลยนะเนี่ย นะ โอ้ดี ถือว่าคุ้มค่านะครับผมถึงแม้ว่าจะเกลือใบใบหนึ่งนะเนี่ยหกใบนะครับ นี่นะฮะ อ่าก็ สู้เพื่อนผมไม่ได้นะเมทอยนะครับผมล่อไปทุก act แล้วมั้งไอ้ Sky Type เนี่ยผมเพิ่งได้ใบนี้ใบแรกเองนะครับได้ซ้ำด้วยนะเมทอยนะครับก็เออเขาเขาถ่ายมาให้ผมดูไงซ้ำไปกี่แบบวะห้าหกใบอ่ะเออแบบหนึ่งอ่ะนะครับผม Sky Type นะครับก็น่าจะรักน่าดูนะสำหรับร่างนี้นะครับอ่ะก็โดยรวมจะมีประมาณนี้เนาะหกใบที่เปิดนะครับผมอ่ะสรุปให้ฟังนะฮะชิป อ่ะนี่นะครับผมก็เบ็ดเสร็จหกใบนะครับผมก็มีเป็นการ์ดฟอยล์เนี่ยหนึ่งแบบนะครับผมหนึ่งใบแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นการ์ดแบบเลเซอร์นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าค่อนข้างคุ้มนะเออไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็หวังลึกๆนะว่าเขาจะทำเป็น volume สองนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่ามันขาดไอ้พวกร่างอื่นๆ อย่างพวกร่างของไอ้ Glitter Eternity หรือว่าไอ้อุลตร้าแมนทริกเกอร์ทูธที่เป็นตอนสุดท้ายใช่ไหมก็ยังไม่มีนะครับผมแล้วก็รวมถึงอุลตร้าแมนรีบูทก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับผมก็หวังว่าถ้าเกิดว่ากระแสมันดีเนี่ยกระแสตอบรับมันดีก็อยากให้ทำเป็น volume สองนะเพราะว่าเออการ์ดมันสวยจริงอ่ะเนี่ยเห็นไหมเนื้องานผมว่าโอเคเลยอ่ะค่อนข้างชอบนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมมาลุ้นกาชาให้ดูเพลินๆนะครับประมาณนี้ละกันนะครับโอเคก็ยังไงคลิปนี้นะครับผมฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Channel นั่นเองนะครับผมก็คลิปหน้าเนี่ยจะมาพรีวิวหรือว่ารีวิวหรือว่าเปิดกาชาอะไรอีกเนี่ยก็ฝากการติดตามชมกันด้วยนะครับผมคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมไปดูสองตัวนี้ด้วยนะเออทำคลิปไปแล้วนะครับผมไปแล้ว